โอเคฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire กันนั่นเอง เย่ ซึ่งมันมี ชุดนี้ฮะ ชุดตำนานที่ ไม่ต้องไปแย่งกันแหละฮะ ซึ่งผมว่าอันนี้น่าจะหมดเยอะกว่าเดิมอีกนะ ดูของให้ให้เอาดิห้าอัน ปกติเขาใช้การสามพันใช่ไหม สามพันก็สามวันเนี้ย แต่นี่ ห้าอัน จะหมดกี่เฮดเนี่ยกว่าจะได้ชุดเนี่ย <laughs> อันนั้นสำหรับคนดวงดีนะฮะ ส่วนคนดวงแย่มันก็น่าจะเยอะพอตัวเลยนะ นะ เชื่อดิว่า ไม่ต่ำเป็นหมื่น ไม่ต่ำกว่าหมื่นแล้วนะ ใช่ ใช่ ใช่เลย ใช่เลยนี่มัน น่าใจดิ มา ได้ลาไปลองหน่อยฮะ นักล่ายามัส มัตเตอรี่ ฮะ นัก ล่า มัสเดมัสเตอรี่ฮะ เออ พอดีเป็นร้อนใน <laughs> แบบว่าเป็นหลายจุดเหลือเกิน แล้วกูจะแดกหมูกระทะได้ไงเนี่ย โอ้โห ตีซับมืดเลย ชีวิตหนึ่ง มาลองไหนก็ก็ได้เลยนะ แต่ขอเป็น ตรงนั้นละกัน มันมืดเกินไปเปล่าเนี่ย ผู้เล่นมีสิบสามคนนะ แต่พอลงมามันก็แสงสว่างอยู่สว่างอยู่นะ โอ้โห เดี๋ยวสไนอันแรกเลย อืม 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 โอเค ตูว่าใช่ละ นี่มันหมวดสไน ฮ่าฮ่า หมวดสไนเหรอจ๊ะ เออ วันนี้ โอ้โหกระตุกจัด เล่นได้แต่แต่กระตุก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองอีกรอบ รอบนี้เอาเซตสไนไปเล่นละตรงแบบนี้เราจะเล่นได้ไหม ใช่ รอบแรกแม่งแตกเลย ไม่น่าได้ <laughs> เมื่อกี้ไม่ไม่ได้เลย ล่วงคนแรกเลยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้เล่นจริง ไม่ได้เล่นโม้ <laughs> จริงดิ มันโหมดสไนเพราะงั้นเราควรอยู่ไกลๆฮะจะเล่นตัวนี้เลย โหเหี้ยเยอะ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  เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เล่นตรงนี้แล้วกันนะ โอ้โห ตรงนี้หนักกว่าเดิมอีก มีปืนให้เราเลย อื้อหือ แล่นนะแล่นแล่นแล่น ไอ้เหี้ย เอช ซี อ่ะ ยำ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  แล้วมันยิงอยู่ข้างหน้าซะด้วยดิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไม่ใช่อะไร มีปืนอยู่ อืม เอ๊ะสไนมันแปลกๆนะ รู้สึกเอาเอายิงคนไม่ได้เลยเนี่ย แล้วเขาตายอะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ดูดูดูสภาพเหี้ยปืนยิงคนตายได้ไหม ยิงได้แหละ ยิงตายได้เลยนะ แต่เฮลมี เฮลมีเพื่อน ชุบชุบชุบ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ให้ไวเลยให้ไวเลย โอ้โหต่อยเลยอ่ะเอาเอาเอาเฮ้ยตายหมดเลย ไม่ยังไม่ตายหมด <laughs> แต่เรา อ๋อรู้แล้ว เขาตายเรื่องอะไร ตั้งแต่เอาเคียวมาจากไหนพี่ <laughs> แล้วกูก็เตะง่ายจังวะ โอ้ เออเอาอีกรอบอีกรอบ เราไม่ยอมเราไม่ยอม เราไม่ยอมซะด้วยดิ หมดนี้มีระเบิดด้วยเหรอ น่าจะมีแหละแต่แต่ไม่เห็น เราไม่ยอมเราไม่ยอม ไม่ยอมจริง กันหลังเหมือนจะกันได้ไม่รู้ มังกรไปแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมเล่นต่อ น่าน่าจะ รอบนี้ขอรอบเดียวเอง รอบเดียวรอบเดียว รอบนี้ จริงๆโหมดมันก็มีแค่นั้นนะแต่กูก็ตายง่ายจังวะโอ้ ไม่สมเป็นมือสไนเลย มือสไนเคลือบทองอะ <laughs> แบบเอาเอาสีทองมาทา <laughs> แม่ เกม เกมเร้าใจมากกระตุกขนาดนี้ มันเดอะเบสมากเลยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมีปืน <laughs> ลำไส้นี่ โหปืนสไนปกติ แล้ว skin กูหมดเหรอไม่น่าจะโดนถอด skin โดนมาครับถอด skin แน่ๆ โอ้โหกูเห็นลำบากเลย ตายมั้ง <laughs> ตายแล้ว แต่แบบนี้มันมองยากจัด ผมว่าไม่ใช่ละ ขนาด skin คาคายังมาเลย โอ้ยเหี้ยเกม ผมว่าไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละสไน น่าจะเป็นตัวถอดสไนปกติเลยนะ มั้ง แต่เกมนี้ นานอยู่แต่ เอาใหม่ <laughs> ผมจะเล่นต่อ จนกว่าจะได้ที่หนึ่งเลยมั้ง เพราะงั้นเราเป็นมือสไนเพราะงั้นเราต้องสไนให้ได้ มันต้องได้ใช่ไหมมันต้องได้ แหลกขนาดไหนผมต้องเล่นให้ได้ ใช่ skin กูอยู่ต้องสามสิบวันโดนถอดจริงๆแหละนะ <laughs> แต่คามันไม่โดนถอดนี่สิ เอออันนี้โดนถอดไปก็ดีนะ เพราะ skin แม่งลบประโยชน์ มันไม่ค่อยดีเลย โอเค ผมว่าเกมมันไปต่อไม่ได้ น่าจะใช่นะ ใช่ เกมไปต่อไม่ได้ฮะ ไม่นะ เราจะเป็นมือทองไม่ได้นั่นเหรอ โอเค เราปิดก็ได้ เชอะ